สวัสดีครับแฟนธรรมะทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับปัญหาแนวทางฮานอยนะ ก็เช้านี้วันที่ 24 นะฮะพฤหัสที่ 24 นะครับ อากาศก็ เย็นนะฮะแต่ไม่หนาวละอุณหภูมิลดลงนะครับ ไม่หนาวแล้วครับเพิ่มขึ้นนะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะฮะ ตอนเช้าก็เย็นสบายครับสายๆน่าจะร้อนครับวันนี้นะครับ เอามาดูผลเมื่อวานนะฮะ เลขที่ออก 18815487 ก็ติดเลข 8 อยู่ 2 ตัวนะครับ นะหลังจากหลุดมา 2 วันก็มาเข้าต่อนะฮะ สูตรเก่าไม่เข้านะครับ วิ่งบนเข้าเลข 1 นะฮะ แต่ไปอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย1กับ 5 นะฮะ หมายล่างก็เข้าเลขนี้ครับ15นะฮะ8135 อันนี้มันเป็น188เนาะเลขเบิ้ลนะฮะ188ออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย มาซ้ำตัวเดิมนะครับ ส่วนรุ่นล่างก็1กับ5นะฮะ ดูเลขเบิ้ลนะเลขเบิ้ลนะครับมี 1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ เบิ้ลมาแล้ว5นะบนและล่างนะครับ ส่วนมากจะเป็นเบิ้ลบนนะครับ1 2แล้วก็3นี่นะฮะ เบิ้ลบน3นะครับ โอเคมาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่งวิ่งรูดนะ ตัววิ่งตัวนี้ตัวเด่นของพระเอกก็คือ15ครับเข้าตรงๆ15นี้นะครับอันนี้ไม่เข้านะฮะ บนล่างเลข8เลข1เลข1นะครับพระเอกก็1กับ5นะฮะ เดี๋ยวไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ เริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะครับ19631นะครับ69ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้นะ31นะ31อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็13ตรงนี้นะครับ31 31 13ตัวเดิมของเมื่อวานนะครับ นี่นะฮะ ตัวเด่นลงมาด้วยนะฮะ18815ครับ15ก็ตรงนี้เลยเด่นๆนี่ครับ ปึ๊บนี่ นะฮะ15นะครับ เป็น15ตรงนี้นะฮะ88นะครับมีแค่4422นะฮะ น้อยพิเศษน้อย VIP 92057นะครับ9205702ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นน้อย VIP บ่อยนะประหยัด12นี้นะครับ92057นะครับ57ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงไหน ตรงนี้นะครับ75นะครับ โยงใยทั่วไทยเลย ส่วนลาวพิเศษเมื่อวานนะ21662นะครับ 62 62แล้วก็16นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวตัวเดียวที่ไม่เข้านะครับ88เมื่อวานนะครับ นะครับ62โอเค ชุด เมื่อวานเด่นเลข1ก็ได้ผลนะฮะเป็น15แล้วก็13นะฮะ ก็31นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปหาวันนี้กันนะฮะ คุณยายมาเยี่ยมอีกแล้วครับวันนี้ เลข6 8 8เป็น16โอเค นี่ก็ไล่ตามนี้เลยนะฮะ ก็รูดล่างประหยัด1 2นะครับ ประหยัด1 2นะฮะ1 8 8ปากกาตัวนี้สีไม่ชัด8 1เป็น8นะครับ2 16 6 8 8 64นะเลขสวยครับ8 6 4นี่ก็เป็น4แล้วก็0นะฮะ4กับ0นะครับ4 0 1 6 8 4 1 6 8 4นะครับ7 4 2อันนี้เป็น1 6นะ1 6 1กับ6นะฮะ คุณยาย <laughs> คุณยายมาเยี่ยมชม4 2 5 0 6 0 4 9 4 8นะครับ30และ20 17 18 26 36 15 14 06แล้วก็96นะครับ8 6 4 7 4 2นะฮะ ดูตัวชนนะฮะ36 26 18 17 16 15 14 06ตรงนี้นะฮะแล้วก็96ชนกันอยู่แค่ ตัวเดียวนะฮะ ไม่มีเลขเบิ้ลนะ เบิ้ลก็จะเป็น66ตรงนี้นะครับ ถ้าเบิ้ลนะ ครับ ไปดูใหม่ล่างนะครับตัวนี้มันเยอะ เราใช้ตัดเอานะครับ90357นะครับ90 93 95 97นะครับ 03 05 07นะฮะ35 37และก็57นะฮะ ทางด่วนนะครับ69 60 63 6 65แล้วก็67นะฮะ เอาดูตัวชนนะฮะ60 50นะครับ05นะ42 41 40 49 48 30นะฮะ ไม่มี4นะครับ30 20 36 36 63นะฮะ26 18 17 16 15 14 06ชนกัน2แล้วนะครับแล้วก็96 06มา2ตัวแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ชนกันอยู่5ตัวนะ03 05 69 60แล้วก็63นะครับ ไปต่อที่พระเอกนะฮะ พระเอก6 8อันนี้8 9 6 8 9นะครับ6 ปึ๊บ6 6มา1นะครับ8 8 8 9 9 9เด่นเลข9นะครับชนในเลข6มาแล้วเลข9มาแล้วเลข0ไม่มีเลข3ไม่มาเลข5เลข7 4 5 8 9 1นะฮะอันนี้ที่ไม่ชนนะ เป็นกระจุกเลยนะครับ0 3 7 4 1นะครับ จับคู่นะครับ6 8 6 9 6 5 8 9 8 5แล้วก็95นะฮะ รู้ตัวชนนะฮะ6 8ไม่มี6 9 6 9 9 6นี่ มาเต็มนะครับ 6 5 5ก็มาเบานะ8 9ไม่มีนะฮะ8 5ไม่มาแล้วก็95นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น69นะครับ69นะที่เหลือก็เป็น6 0 0 3 0 5 6 3นะครับ นะฮะ อยากจะใส่ตรงนี้เหลือเกิน6 6 5 เอ้ย95นะฮะ 95อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาดูเลขวิ่งนะครับ วิ่ง ชี้ชะตาฝั่งชุดขยันนะฮะ เลข7มี1 2 3เลข6 1 2 3เลข5 1 2 3 4เลข9 1 2 3 4เลข7ไปแล้วเลข4 1 2เลข1 1 2เลข0 1 2นะ59นะครับ95ตัวนี้นะ57 56 97 96ท่านจะเป็นเลข9นะครับ7 9 5 7 5 9 7นี่อยู่ประหยัด1นะฮะโอ้ยอยู่ประหยัด1นะครับ นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จากการวิเคราะห์ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ